ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนซื่นนะครับเนาะ เอามื้อนี้ มีข่าวด่วนมาฝากครับผมพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ FC จากทางช่อง ที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับ ทางช่องมหาเฮงม่วนซื่นนะครับ มื้อนี้มี แนวทาง ให้ต่องวดด้วยครับเด้อจาก ปู่ไชยวานครับผมเนาะคือสิจำกันได้ดีผู้ใดที่ตามอยู่ นะครับเนาะสมัยปู่บ่ได้ขึ้นกระดานคือเก่าแล้ว แอดมินไปอยู่ตาหลัง สลากกินแบ่งออกเนาะครับเนาะวันที่2ไปแล้ววันที่2ไปพ่อเพิ่น พอดีนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ด อาจารย์เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเนาะครับเนาะ ตอนมื้อนี้คือสิเฮ็ดได้แล้วล่ะ ก็เลยส่งทางอากาศมาให้เนาะ ก็เลย ฟ้าวเอามาให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมรับฟังนำกันเพื่อสิบ่ได้พลาดโอกาสเนาะครับเด้อพี่น้องเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ FC ที่เข้ามาใหม่ บ่ทันได้ฮู้จักช่องมหาเฮงม่วนซื่นนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ แอดมินก็จะไปหาแนวทาง เด็ดๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้เอาปู่ไชยวาน ไปฟังเบิ่งก่อนพี่น้องวิเคราะห์เบิ่งก่อนเด้อ ฝันได้คือกันหรือว่า มักเลขคือกันกับเพิ่น จังพิจารณาไว้ ลงทุนไว้นะครับเนาะ เพิ่นย้ำว่าให้ฟ้าวไปหาไว้ เพราะว่า ท่านเจอเลขดังมานะครับเนาะ สิซื้อบ่ได้เพิ่นสิเสียดายโอกาส นะครับเนาะตัวเลขทุกตัวมีโอกาสมาได้ครับเด้อก็มีโอกาสหลุดคือกันเนาะ เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งแนวทางปู่ไชยวานนะครับเนาะ คือเพิ่นส่งมาให้แบบด่วนพี่น้อง แบบด่วนๆเลยครับเด้อปู่ไชยวานครับผม
ประจำวันที่
ครับผมเนาะ ที่16ครับ
16
แอดมินไป พ่อพออยู่นะครับเนาะ
ลูกไข่ลมไส้ค่ะไหม
อยู่ค่ายลมไส้นะครับเนาะ เพียงแต่ว่า เพิ่นบ่ทันเฮ็ดสูตร
ปูว่าทุกคือฝากแต่ปูว่า
นะครับเนาะเพิ่นบ่ทันเฮ็ดไปเลยบ่ทันให้นะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้
มีแล้ว
ส่งมาให้แบบด่วนจีเลยพี่น้องเด้อ
อ่า ด่วนจี
ให้รีบซื้อได้เลย
ให้รีบซื้อไว้เลยบอกมาเอง
ให้รีบซื้อไว้เลยนะครับเนาะ
ให้ฝ่าวซื้อได้พี่น้อง FC
เพิ่นกำกับมาพร้อมเรียบร้อยพี่น้องนะครับเนาะ
โอ้กลับมาแล้ว
เดี๋ยวฝากความบุญขอบคุณ FC นะครับเนาะหลายๆที่เข้ามารับชมรับฟัง
ค่ะ
เป็นกำลังแรงใจกันครับผมเนาะ เดี๋ยว ปูเพิ่นตามสูตรเพิ่นนะครับเด้อบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ปู่ไชยวานนี่เป็นเลขสูตรเนาะมาเฮงเนาะ
ครับผมเลขสูตรเลขคำนวณ
ค่ะ
นะครับเนาะ บน
บนนะคะ
เน้นย้ำบนนะครับเนาะ
บนค่ะ
มี72ครับ
บนเนาะค่ะเนาะ
บน72
7 2
ครับผมแล้วก็27ครับ
เอาตัวเดียวกัน2 7
ครับผม แล้วก็51
5 1
ครับผม
ครบว่าไหม
มี3คู่เท่านี้ครับ
เอา3คู่บนนะคะ
นะครับเนาะบนนะครับเนาะ
ค่ะ
ปู เพิ่นวงกลมไว้ครับผม
วงกลมค่ะ
เน้นพิเศษเด้อพี่น้องเด้อ
วงกลม ตัวใดไหม
วงกลมไว้72ครับ
72ค่ะวงกลม72มานะคะ
72ครับผมเนาะพี่น้อง
นี่คือเลขปู่ไชยวานนะคะ
ครับผม คือ72เน้นย้ำเลยครับพี่น้อง เพิ่นเน้นให้สิละ72ครับผมเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ล่าง
ล่าง
ครับบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับเซอร์ สำหรับปู่ไชยวาน
ค่ะล่าง
เพิ่นให้มาตั้งสี่ตัวใดล่ะพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น เอาล่าง
บ่หน่อยบ่หลายโตบ่หน่อยโตบ่หลายโตเนาะพอดีพอดีพี่น้อง
พอดีเลยบ่ไหม
ผู้ใดติดตามปู่ไชยวานอยู่เนาะครับเนาะ ก็ คือสิบ่ผิดหวัง
ค่ะ
วันนี้บอกว่า ให้รีบไปซื้อไว้เลยนะครับเนาะเพราะว่าก็สิว่าซั่นย่านหาบ่ได้
มาบ่ได้
ประมาณว่าย่านหาบ่ได้ย่านหา ดังเจอเลขดังเขาเจ้ามาอาจสิหาซื้อบ่ได้นะครับเนาะ
ค่ะ
ลอตเตอรี่อาจสิหมดก่อนจังซี่นะ
ค่ะ
ก็เลยว่าให้รีบซื้อไว้เลย นะครับแล้วก็ล่างครับผม
ล่าง
ล่าง ตัวไหนล่ะพี่น้อง
ตัวไหนล่ะคะล่าง
09ครับ
โอ้
ล่าง 09
09
49
49
ครับ
มีอีกไหมคะ
แล้วก็69ครับ
69วงกลมว่ามาให้
ชุดล่างนี่บ่เน้นครับผม
อืม
บ่เน้นนะครับเด้อบ่มี ชุดล่าง09 49 69นะครับเนาะเมื่อปูลืมกับบ่จัก
อืม
มีแต่กำกับไว้ว่า ให้รีบซื้อไว้เลยนะครับเนาะ นี่ บน3คู่ ล่าง3คู่พี่น้อง มักชอบตัวใดครับผมเนาะพิจารณาด่วนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าปูให้มาด่วนๆนะครับเนาะไปหาปูเพิ่นว่าบ่ให้ท่านเฮ็ด
อืม ค่ะ
สูตรเพิ่นพึ่งเลขหัวตะออกไปนะครับเนาะ บานเพิ่นได้ส่งมานำกลเนาะพี่น้องก็เลยเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อครับเด้อ
<laughs> ค่ะ
สำหรับปู่ไชยวานครับผมเนาะบ่มีผิดหวัง บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ค่ะ
ให้บนออกล่างถือว่าผิดนะครับเนาะให้ล่างออกบนถือว่าพลาด
ค่ะ
เนาะครับเนาะ
ย้ำอีกครั้งมาให้เองบน
บน72ครับ
ค่ะบน72
แล้วก็กลับ 27แล้วก็51
อ่า ค่ะ
51ไว้กลับได้อล่ะพี่น้อง
อืม
ให้กลับตัว27 72แตว่าวงกลมไว้คือเน้นๆคือ 72จะเน้นบนครับผมเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ล่าง09
ค่ะ
49 69ครับ
อืม
พี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง
ค่ะ
บนล่างมากครบ เลขหน่อยชุดประกอบการตัดสินใจของพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ พิจารณาเบิ่ง แนวทางที่แอดมินหามาฝากนะครับเด้อปูเพิ่นย้ำไว้นะครับให้รีบหาด่วน ขั้นว่าสั่นก็คือสุภาพนะครับเนาะเพิ่นออกมาเห็นอยู่เพิ่นสิว่าเสียดายเนาะครับเนาะ ตามนั้นนะครับเด้อพี่น้อง เป็นแนวทาง ที่ทางช่องหาฝาก นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ผิดพลาดประการใดขอโทษอภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
เอาฟ้าวๆนะพี่น้องเนาะ
เนาะครับเนาะฟ้าวเพราะว่าลอตเตอรี่คือสิว่างแล้วล่ะ
ค่ะ
มื้อนี้ก็วันที่4ที่5ที่5เนาะครับเนาะคือสิว่างแล้วลอตเตอรี่ก็
ปู ยังย้ำอยู่ว่าให้รีบไปหาซื้อไว้เลย
ปูแห่งฟ้าวเลยว่าให้รีบไปหาไว้เลยพี่น้องเดี๋ยวสิเสียใจน้ำกลนนะครับเนาะ
เอา
สำหรับแนวทางปู่ไชยวานครับ
ค่ะ
ฝากขอบคุณหลายๆนะครับเนาะปูเพิ่นส่งมาให้นะครับเนาะขอให้มีโชคมีชัยไปด้วยกัน ร่วมช่องไปด้วยกัน แต่ละ มองแอดมินก็จะได้ไปเดินทางไป หา แนวทาง มาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะครับเนาะ ตามนั้นรอติดตามไปนำกันนะครับเนาะ มาประมวลว่า สำนักแต่ละสำนักอาจารย์แต่ละอาจารย์ เฮา เน้นไว้เฮาเบิ่งไว้ว่าผู้ใดเพิ่นเข้าแน่นะครับเนาะทำสถิติไว้แล้วก็ติดตามไปนำทางช่องนะครับเด้อ ขอให้มีโชคมีชัยไปนำกันนะครับเนาะอันนี้ก็คือปู่ไชยวานครับ เห็นชัดเจนว่าพี่น้อง วงกลมตาตัวบนนะครับเด้อ72ครับผม
อืม
ให้มาก่อนใคร
ค่ะ
หนึ่งเดียวนะครับเนาะ ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อเอาขอให้โชคๆลำๆเรื่อยๆอยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคน FC นะครับเด้อ ผู้ใดสนใจยังทักไลน์เข้ามาไว้เด้อครับเด้อตามเบอร์เฮียเม่นลงไว้ให้นะครับเนาะ อยากได้เหรียญบูชาเหรียญ ก็ทักไลน์เข้ามานะครับเนาะเพราะว่าขั้นโทรศัพท์แอดมินบ่ค่อยได้รับ นะครับเนาะนี่กับนี่ครับเสียงไล่ปงเปงปงเปงแบบสดๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาตามนั้นเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีมีชัย ร่ำๆเรื่อยๆไปด้วยกันครับผมเนาะ สวัสดีครับ